เวลาแต่งนี่คือจั่งใดครับ เอาเอ่อ
ลิลิ
ริบ
เด็ดใบออกเลยค่ะ
ริบใบ อ๋อ ริบใบออก
เด็ดใบออกค่ะเด็ดใบออกเลย
อืม บัดตานี้ก็ตัดยอดมันออกนะครับมันก็สิอันนี้ไป
จ้าเด็ดยอดนี่ค่ะ
เราสามารถที่จะแต่งกิ่งมันนี่ขายได้ตลอดปีเลยบ่ครับ
ได้ตลอดปีปีกายแม่ขายจะมาหอดเดือน
ขายได้หลายบ่ครับแต่ละปี แต่ละมื้อ
หัวแต่ได้ขายปีนี้บ่ทันค่อยได้ขายปี
ปีบ่ปี ปีก่อนพู้นแหมครับ
ปีกายนี่แม่ขายไปว่าเป็นสี่หมื่นติ
อืม ขายตาม
ขายโลละสองร้อยจ้าขายเป็นกำ
ขายโลละสองร้อย แล้วแต่ช่วงบ่ครับ หรือว่าขายโลละสองร้อยเลย
แล้วแต่ช่วงค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เขาขายแพงอยู่สองร้อยแต่ว่าไปปลายไปพูดละเดือนฮอดเดือนสิงหาพุ่นละแม่ขายโลละร้อย
อ๋อ ช่วง สวัสดีครับ ครูชินคนธรรมดาเด้อครับ มื้อนี้ครูชินคนธรรมดาสิพามาเที่ยวชมสวนผักหวานนะครับ นี่สวนผักหวานเพิ่นอยู่อำเภอนาดูนนะครับ อ่า จังหวัดมหาสารคาม อันสวนเพิ่นนี่อยู่ในตัวอำเภอเลยเด้อครับนี่ นี่สวนเพิ่นระยะปลูกเพิ่นนี่ประมาณเมตรหนึ่งเด้อครับนี่ นี่ นี่เพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังแต่งกิ่งอยู่ครับ สวนนี้ นี่เรามาเยี่ยมชม เดี๋ยวเราสิมาสัมภาษณ์เจ้าของสวนเพิ่นเด้อครับ อืม นี่
มันกำลังสิปรุง
ครับ นี่ต้นนี้กำลังแตกดีดี อ๋อ อันนี้เด้อครับ เดี๋ยวยาย <laughs> สวัสดีครับชื่อหยังน้อ
ชื่อแม่สมบูรณ์จ้า
อืม นามสกุลอิหยังน้อ
นามสกุลพ้นค่ำค่ะ
นามสกุลพลคำนะครับ แม่สมบูรณ์ นามสกุลพลคำ สิมาสอบถามไอ้นี่แหละครับ ผักหวานนี่ปลูกมาโดนยังครับ
พ่อเราปลูกแต่ปีห้าสามจ้า
อ๋อ ปลูกตั้งแต่ปีห้าสาม
จ้า
โอ้ ตอนนี้มันหก
ป่าใหญ่เนี่ยนะปลูกปีห้าสาม
หกสี่เนาะ สิบกว่าปีเลยเด้ครับนี่
ค่ะ
ตอนนี้มีจักต้นครับนี่ผักหวานนี่
โอ้ยแม่บ่ได้นับเบิ่งจักเที่ยมันมีสองสามป่าพุ่นลูกก็มีป่านี่ป่าทางหน้าแล้วก็มีป่าทางหลังอีกสองป่า
อืม อ๋อ หลายป่าอยู่เนาะครับ
ค่ะนั่นป่าหนึ่ง
บัดตานี้ปลูก เอ่อ ดูแลยากบ่ครับ
ดูแลก็ธรรมดาค่ะบ่ได้ใส่หยังกัน มันใหญ่แล้วจั่งค่อยเอาฝุ่นใส่ค่ะ
แต่ว่าไอ้ผักหวานนี่เพิ่น เพิ่นปลูกนี่ส่วนมากเพิ่นว่ามันสิตาย มันปลูกบ่ บ่เกิดนะ มีเทคนิควิธีการดูแลจั่งใดครับ
อันนี้อั่น
ให้มัน
พ่อเราเอาอั่นต้นงอกไหมค่ะต้นงอกมาปลูกค่ะครูเบนเราก็เพาะพอแล้วพอมันงอกเป็นซำถั่วงอกนี่เอาลงปลูกเลยค่ะ
อืม ปลูกแล้วรดน้ำจั่งใดครับ ดูแลจั่งใด
บ่ค่อยได้รดค่ะบ่แม่นโดนอยู่ติห้ามื้อหกมื้อพู้นล่ะจั่งรดเที่ยหนึ่ง
อ๋อ อืม อืม ช่วงปลูกใหม่ใหม่บ่ครับ
ค่ะ
อ๋อ ก็สิประมาณนี้เนาะครับพอแต่เสร็จแล้วมันใหญ่ขึ้นมาก็มาแต่งกิ่งแม่นบ่ครับ
แต่งกิ่งค่ะ
คันแม่นบ่แต่งกิ่งมันก็สิบ่แตกออกจั่งซี้เนาะครับนี่
คันคันบ่แต่งกิ่งมันบ่แตกแบบนี้มันสิแตกอันน้ำยอดที่อัน
อา อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้นะครับนี่นี่
ได้ล่ะ อืม
เออนี่เพิ่นสิตัดจั่งซี้เนาะครับนี่
ค่ะ
นี่นี่ออกมาตรงนี้ครับนี่
อันนี้ครูเพิ่นตัดปีวังหันตดวังหันวังใดนี่เด้นี่หมู่นี่
อืม
นี่แหละมันแตกขึ้นจังซี่เด้อคันตัดนี่มันสิแตกน้ำต้นจังซี่
ครับนี่ อืมนี่ย้ายออกมานี่ครับนี่นี่แดดๆสิแนมเห็นดี
นี่คันเฮาบ่แต่งมันสิแตกขึ้นจังซี่ค่ะมันสิแตกขึ้นจังซี่เลยนี่มันสิแตกจังซี่
อืม เวลาแต่งนี่คือจั่งใดครับเอาเอ่อ
ลิลิ
ริ
เด็ดใบออกเลยค่ะ
ริใบ อ๋อริใบออก
เด็ดใบออกนำเด็ดใบออกเลย
อืมบัดตานี้ก็ตัดยอดมันออกนะครับมันก็สิอันนี้ไป
จ้าเด็ดยอดนี่คันเฮาบ่แต่งมันสิแตกจังซี่เลยมันสินี่เขาเขาเขาตัดนี่คันเฮาบ่แต่งมันสิเป็นจังซี่
อ๋อเออตัดตัดตัดบ่ตายเนาะครับนี่ขนาดตัดต้นเลยนี่
ค่ะบ่ตายค่ะ
เพิ่นก็สิแตกออก
อันนี้เขาสิเขาสิบ่แต่งอันนี้คันบ่แต่งคันบ่เด็ดออกมันสิเป็นจังซี่มันสิแตกน้ำแหนงมันเลยนี่มันสิแตกน้ำงามันจังซี่ล่ะ
อืม ครับ
ต้นนี้บ่ทันได้ตัดจักเทื่อดอกต้นนี้
อืม
ต้นนั้นก็ตัดต้นนั้นก็ตัดแล้วนะ
บัดตานี้รดน้ำเป็นจั่งใดครับนี่รดน้ำหลายบ่
รดน้ำบางเที่ยก็เปิดสปริงเกอร์บางเที่ยแม่ก็รดน้ำเหงามันเลย
อืมแล้วแต่อันนี้เนาะแล้วแต่เราสะดวก
รด จ้า แต่ถ้าสะดวก
บัดตานี้รดจั่งใดครับมื้อเอ่อเที่ยหนึ่งนี่รดจักมื้อรดเที่ยหนึ่ง
โอ้ยโดนอยู่แต่พัดฝนตกว่าท่านได้หดจักเที่ยอยู่นี่นี่เด้ต้นนี้ก็งามๆจ้า
อ๋อฝนฝนตกบ่ทันได้รดจักเที่ยเลย อ๋อนี่ก็แตกหลายเนาะครับนี่
แตกหลายนี่ก็ต้นนี้ก็แตกหลาย
อืมนี่ก็แตกหลายอืม
กำลังแตก
บัดตานี้ผมถามแหน่ว่าไอ้ไอ้ผักหวานเนี่ยเราสามารถที่จะแต่งกิ่งมันนี่ขายได้ตลอดปีเลยบ่ครับ
ได้ตลอดปีปีกายแม่ขายจะมาฮอดเดือนเบนเฮาขายปีกายเดียวฮอดเดือนไหนก็เบนฮอดเดือนสิงหา
อ๋อเริ่มขายตั้งแต่
ตั้งแต่เดือนธันวาฮอดเดือนสิงหาตั้งงานพระธาตุก่อนงานพระธาตุ
อืมเอ๊ะธันวา มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
ธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาพุ่นน่ะ
นา ดาสิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา
แม่เศร้าขายซื่อปีกายนี่
บ่บ่บ่ได้ บ่ขายโอ้สามเดือนนี่บ่ขายเพราะว่าเซาขายซื่อๆ
จ้า
คันแม่นขายได้ก็ขายได้อีกอยู่
ให้แม่ขายได้ก็ขายมีคนแต่ว่าก็มีคนมาซื้ออยู่เด้
อืมแสดงว่าผักหวานนี่ปลูกเอ่อได้นี่เนาะรายได้ตลอดปีเลย
ค่ะ ได้ตลอดปีเลย
อืมขายได้หลายบ่ครับแต่ละปีแต่ละมื้อ
หัวแต่ได้ขายปีนี้บ่ทันค่อยได้ขายปี
ปีบ่ปีปีก่อนพู้นแหมครับ
ปีกายนี่แม่ขายไปแล้วว่าเป็นสี่หมื่นติ
อืมโอ้สี่หมื่นทั้งหมดเลยแม่นบ่ครับ
จ้าหมดทั้งหมดนี่ล่ะ
อืมๆ
มันบ่ทันต้นใหญ่ปานใดมันแตกบ่ทันหลาย
อ๋ออันนี้คือขายจั่งใดครับขายตาม
ขายโลละสองร้อยจ้าขายเป็น
ขายโลละสองร้อยแล้วแต่ช่วงบ่ครับหรือว่าขายโลละสองร้อยเลย
แล้วแต่ช่วงค่ะแต่ว่าช่วงนี้เขาขายแพงอยู่สองร้อยแต่ว่าปลายๆไปพูดละเดือนฮอดเดือนสิงหาพุ่นละแม่ขายโลละร้อย
อ๋อช่วงใดที่เอ่อผักเพิ่นออกหลายก็สิขายถูกแหน่เนาะครับ
ค่ะ
ช่วงใดแล้งๆที่บ่มีผักเพิ่นก็สิราคาแพงตามเอ่อเขาเรียกว่าตามหน้าผักเพิ่นอืมสิได้ประมาณนี้นะครับในในไร่เพิ่นนี่ก็สิปลูกต้นไม้นำเพิ่นครับพู้นหลายอยู่นี่ไปอยู่นี่ไปอา
ค่ะ
นี่ต้นนี้งามนะครับนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นเก็บผักหวานเด้อครับ
<laughs>
เก็บผักหวานเก็บจั่งใดเนาะครับนี่
เก็บลิเอาเลยค่ะลิเอามันจังสิแตกดี
อ๋อเก็บเก็บ อ๋อ ลิเอาเลยบ่ถึงแตกดีแต่ถ้าแม่นเราเด็ดไว้เหลือไว้หน่อยหนึ่งนี่แตกดีบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ มันก็สิแตกออกหม้องนี้ล่ะค่ะนี่ แตกออกนำที่ละ
อ๋อ อันใดแตกดีกว่ากันลิกับเด็ดออก
แม่ว่าแม่นลินี่ล่ะเพิ่นว่าลิอั่นหม้องเขาเจ้าปลูกอยู่สวนหม้องสระบุรีหม้องแม่ไปมาปลูกเขาเจ้าว่าลิน่ะมันแตกดี เขาเจ้าว่าบ่ให้เด็ดเลย
อ๋อลิ บ่ อ๋อ
แม่น
บัดตานี้ลองมาปลูกเบิ่งแล้วมันก็ ไอ้ เป็นจั่งเขาว่าเนาะครับ
ค่ะ เป็นคือเพิ่นว่า
อ่าลิลิออกแตกดีกว่าแล้วก็ยอดยอดใหญ่กว่าเนาะ
ลิออกมันสิแตกดีกว่า ค่ะ
อืม นี่เพิ่นเก็บ มีผักหวานนี่ก็
นี่ล่ะเราลิ
อ่า มีรายได้ตลอดปีเด้อครับนี่ เพิ่นว่า เอ่อ เก็บได้ตลอดปีแหม เราเฮ็ด เฮ็ดให้เพิ่นแตกออกมาก็ได้ตลอดปีเลย
ค่ะ
คันแม่นผู้ใดมี อ่า สวนหลายหลายจั่งซี้ เราก็สลับต้นก็ได้ครับ ผักเอ่อ
ค่ะ
อ่า สมมุติว่าปลูกพันต้นนี่ก็เอาห้าร้อยต้นไว้สัก ไอ้
นี่
หกเดือนอีกห้าร้อยต้นก็ไว้อีกหกเดือนนะครับอ่าสลับกัน
เราลิ มันสิแตกต้นยอดใหญ่จั่งซี้
อือ ให้มันแตกให้มันใหญ่ขึ้นมานำ แล้วก็เฮ็ดเอายอดมันจั่งซี้นำ อืม นี่เพิ่นลิเอาเลยเด้อครับนี่วิธีการเก็บ
ลิเลย
เอ่อ ระยะปลูกปลูกเท่าใดครับนี่ เมตรครึ่งเนาะ
ว่ามีครึ่งนี่ล่ะพ่อเลาปลูกถี่โพดตอนนั้นที่เขาเลาก็ว่าเพราะว่าเลาปลูกถี่อยู่
เออ แต่ว่าปลูกปลูกถี่มันก็ เอ่อ ใช้ได้อยู่เนาะ มันก็อันนี้ได้อยู่
ค่ะ ก็ใช้ได้พอดีอยู่
บางสวนเพิ่นก็ปลูกห่างแต่ว่าอันนี้ก็ปลูกได้
บางสวนก็ปลูกห่างสวนเราก็ปลูกถี่
เอ่อ อยู่ที่ อ่า เราปลูกเนาะ แต่ว่าก็สามารถปลูกได้ เก็บขายได้นะครับนี่ ถ้าเพิ่นมีตลาดหลายหลายนี่เพิ่นก็สิสามารถขยายไปได้อีกอยู่เดะในไร่เพิ่นหลายอยู่ครับ อืม
ให้หลายครับโพด
อืม
นี่ล่ะต้นนี่มันยอดใหญ่แล้วนี่
อืม พู้น อืม พู้นต้นสูงสูง ถ้าเอาไว้สูงสูงเพิ่นก็สิกลับเก็บยากแหน่เด้อครับ
ยายนี่ก็เก็บยากเลยบ่อยากเอาไว้สูง
อืม อืม นี่เพิ่นสิเก็บขายแล้วเด้อครับ ปกติเก็บขายช่วงใดครับดีนี่ ช่วงเช้าหรือช่วง
เช้าค่ะเก็บยามมื้อเช้าเลย
อืม ยามมื้อเช้าสิเก็บขายดีกว่ายามแลง
ตอนค่ำนี่สิบ่ค่อยเก็บ ยามมื้อเช้ามันจั่งยอดขาวยอดมันสิขาวงามอีหลียามมื้อเช้านี่
เออ นี่ล่ะครับเทคนิคเพิ่นว่า อ่า ผักหวานนี่ปลูก อ่า แล้วก็เก็บ เก็บยามเช้านี่ยอดสิขาวสิงามสิอ่อน
อยู่สระบุรีเฒ่ายายเลาว่าที่หม้องพวกแม่ไปซื้อมาปลูกเลาว่าคันตะเว็นขึ้นเลาสิบ่เก็บเลย
อืม อืม อ่า นี่ก็เป็นเทคนิคการเก็บยอดผักหวานคือกันเดะนี่
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเก็บแต่ตอนเช้าเพิ่นสิบ่เก็บเลยตอน
บัดตานี้คันแม่นว่ามา ไอ้ สายแล้วหรือว่าค่ำจั่งซี้เพิ่น อ่า
สิบ่เก็บเลย
ยอดมันสิ ไอ้ ถูกแสงเนาะ มันสิเขียว
มันถูกแสงมันบ่งาม มันบ่คือยามมื้อเช้ายามมื้อเช้านี่มันสิยอดขาวยอดงาม
มันสิบ่งาม อืม ครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งต้นนี้เด้อครับนี่เพิ่นตัดจั่งซี้เพิ่นก็โป่งขึ้นได้อยู่เดะนี่เพิ่น นี่เพิ่นแต่งจั่งซี้ตัดต้นมันเด้อครับนี่นี่ต้นมัน ส่ำตัดทิ้งเลยเด้อครับนี่แต่ว่าเพิ่นก็โป่งขึ้นมาเป็นยอดอันนี้อยู่แสดงว่าพอแต่เพิ่นใหญ่ขึ้นมาแล้วนี่เพิ่นทนมากเลยเดะนี่ น้ำเพิ่นก็บ่ได้รดหลายปานใด อืม
สี่สิบห้าเป็น
เดี๋ยว อ่าพามาชมสวนนะครับ ตรงนี้เพิ่นนอกจากปลูกผักหวานแล้วเพิ่นปลูกเอ่อละมุดนำเด้อครับนี่ละมุดเพิ่นหน่วยใหญ่ๆเด้อครับ นี่ หน่วยใหญ่อันนี้เพิ่นก็ขายคือกันเด้อครับเดี๋ยวเราสิมาสอบถามเพิ่นเด้อว่าเพิ่นขายจั่งใด นี่ เพิ่นปลูกละมุด อืมต้นบักงามเพิ่นว่าปีที่แล้วก็มีคนเข้ามา ซื้อในสวนเลยบ่บ่ได้เอาออกไปขายเด้อครับนี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลย อืม ต้นต้นบักใหญ่เลยครับ ต้นบักงามเลย หน่วยใหญ่ นี่ หน่วยใหญ่เด้อครับ อ๋อ
เอาต้นนี้บ่เอาหม่องแดดๆนี่บ่
นี่ล่ะครับ เอา ไปจั่งใดน้อ ไอ้ละมุดนี่ก็ปลูกแม่นบ่ครับนี่
ค่ะพ่อเราปลูก
อืม
พร้อมกันแล้วก็ผักหวานกับปี
อาละมุดนี่ก็ปลูกขายแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อืมขายโลจั่งใดเนาะครับนี่
อันปีกายนี่แม่ขายสี่สิบบาทอยู่สวน
อืมแม่ขายโลละสี่สิบบาทเพิ่นเข้ามาซื้อในสวนเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ ค่ะ
ขายหมดเลย
ขายหมดเลย
คือบ่ได้เอาออกไปขายข้างนอกเด้อนี่
บ่ได้ออกไปขายข้างนอกจักหน่วยเลย
เออเพิ่นสิ เอ่อเพิ่นรู้เพิ่นก็สิเข้ามาซื้อเองเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ในอำเภอนาดูนเนาะ
ค่ะ
เอออยู่ติดเลยเพิ่นก็ขายอยู่ในละแวกนี่แหละ ผู้ใดเอ่อสสนใจเพิ่นก็สิเข้ามาซื้อบัดตานี้เห็นว่ามีเพาะพันธุ์ไอ้
ค่ะ
เมล็ดพันธุ์ไอ้ผักหวานนำแม่นบ่ครับ
แม่นอยู่ค่ะครูเพิ่นเพาะเดือนพุ่นล่ะเดือนเมษาพุ่นล่ะ
เดือนเมษา
ค่ะ
ขายได้ประมาณเดือนใดครับ
เบน เบน อันเพาะแมเมล็ดอันผักหวานนี่ขายได้ประมาณเดือนใดพะนะเพิ่นถาม
อืมช่วงเมษาบ่ครับ
ค่ะช่วงเมษาประมาณ เดือนหนึ่งนี่วะมันพอมันพอเดือนซ้ำบ่บอกมันเข้าเดือนมันก็แตกงอกขึ้นมาก็พองอกขึ้นมาซ้ำ
อา
ซ้ำถั่วงอกมันสิงอกขึ้นมาเป็นถั่วงอกแล้วเขาก็
เอาไปอันนี้เลย
มีคนมาเอาไปลงเลยค่ะ
เออผมมาซื้ออยู่เนาะสวนนี่ไอ้ผมเอาผักหวานนี่ล่ะไปปลูกอยู่บ้านบัดตานี้เพิ่นมีเทคนิคการปลูกเดะเพิ่นว่าเวลาขุดหลุมนะครับขุดหลุมเอ่อลงไปแล้วบัดตานี้ให้ ใส่น้ำให้เต็มหลุมพอแต่เสร็จแล้วก็ เพิ่นก็สิไอ้นี่ เอ่อเอาไปปลูกเลยแล้วมันสิไอ้ใหญ่ครับเพิ่นว่าจั่งซั้น
ต้องมีพี่เลี้ยงนำค่ะอันพี่เลี้ยงต้องปลูกต้น
อืม
ตระกูลถั่วเพิ่นว่าปลูกขามแปรปลูก ผักแคปลูกกันตากบจั่งซี้แหมค่ะ
อืมโอ้ต้องมีไอ้ปลูกไอ้นี่นำเขา
ค่ะ
ปลูกไอ้พี่เลี้ยงเด้อครับเอ่อผักหวานนี่บ่แม่นว่าปลูกเดี่ยวเดะต้องมีปลูกคือมีต้องมีร่มให้มัน
ต้องปลูกพี่เลี้ยงไว้ซะก่อนมันจั่ง ค่ะ ต้องมีต้องมีร่มให้มันต้องมีพี่เลี้ยงค่ะ จั่งค่อยติด คันซั้นมันสิบ่ค่อยติด
อืม อ๋อครับบัดตานี้คันแม่นเพิ่นสนใจนี่เพิ่นเอ่อทางไกลเพิ่นสนใจนี่สิติดต่อจั่งใดเนาะครับ
ต้องถามลูกสาว
เขาเขามาซื้อในนี่เนาะ
ค่ะ
เขามาซื้อในอำเภอนาดูนนี่ถามหาสวนไอ้
ค่ะ
ครูเบญบ่ครับ
คุณครูเบญสวนแม่สมบูรณ์ พลคำค่ะ
สวนแม่สมบูรณ์พลคำหรือว่าสวนครูเบญ
ค่ะ
เนาะเขามาไอ้รับซื้อได้เลยบัดตานี้มีเบอร์โทรติดต่อให้เพิ่นบ่ครับ
นี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าสี่
สองห้าสี่
ศูนย์เจ็ดเจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองเด้ออันนี้เบอร์โทรไอ้ของลูกสาวเนาะครับ
ค่ะ
อืมของครูเบนเด้อครับ
ของของแม่อีกบ้านนั่นล่ะอือ
อ่า ของครูเบนถ้าแม่นผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้เด้อครับวิธีการปลูกเนาะ
สิได้ประมาณเดือนใดครู
วิธีการปลูกผู้ใดอยากเอ่อกินผักหวานอยากกินอ่าละมุดนะครับอ่าก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้คันแม่นอ่าผู้ใดรู้สวนแล้วก็เข้ามาซื้อในสวนเลยเนาะ
เวลาเราเพาะ ค่ะ
เพิ่นสิบ่เอาออกไปขายข้างนอกแม่นบ่ครับ
บ่ค่ะ บ่ได้เอาออกไปขาย
เอออันนี้เพิ่นบ่ได้เอาออกไปขายเลยเด้อครับนี่ของเพิ่นแสดง
ผักหวานคือกันนั่น มีแต่หลานสาวมารับไปขายยามมื้อแลงค่ะนี่ ก็ซั้นก็เขาเจ้าผู้ใดอยากได้ก็มีแต่โทรเข้ามาซื้อนำแม่เลย
อืมเจ้าของสวนเพิ่นบ่ได้เอาออกไปขายเด้อครับนี่อ่าอยากได้ก็ติดต่อเพิ่นเด้อครับอ่าแล้วก็ผู้ใดรู้สวนก็เข้ามาซื้อเอาเลยอืมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อครับ
ค่ะ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้
อืม